สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คุณต้อยพ่อน้องต้นกล้าครับ วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดพริกแกงปลาหมึกใส่ถั่วฝักยาว หรือผัดเผ็ดปลาหมึกใส่ถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับผม หลังจากนั้นใส่พริกแกงและกะปิละเลงให้สุกหอมเหลืองหอมน่าทานก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผม ผัดผัดไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เราต้องให้พริกแกงและกะปิเข้ากับน้ำมันได้ดีก่อนนะครับนี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผมเมื่อได้ที่แล้วนะครับ ใส่ปลาหมึกของเราลงไปเลยครับผม ผัดคลุกเคล้าปลาหมึกกับพริกแกงของเราให้เข้ากัน ให้ปลาหมึกพอสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับทุกคน ผัดไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นให้เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ผัดอีกครั้งครับผม ผัดให้พริกแกงและปลาหมึกเข้ากันได้ดีครับผมน้ำแห้งก็สามารถเติมได้ต่อเนื่องเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผมเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ สูตรไม่ให้ถั่วฝักยาวเหม็นเขียวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆก่อนที่จะผัดให้นำถั่วฝักยาวไปต้มกับน้ำเดือด แล้วก็แช่น้ำแข็งนะครับ จะลดขั้นตอนการเหม็นเขียวได้ครับ ต่อไปเป็นการปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมก็ละเลงละเลงใส่ลงไปเลยครับทุกคน แล้วก็ผัด ตอนนี้เหลืองหอมน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ น่าทานมากๆเลยครับผม และแล้วเมนู ผัดเผ็ดปลาหมึกใส่ถั่วฝักยาววันนี้ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันนะครับ นี่ น่าทานไหมครับ ไปครับ นี่นะครับ ใส่จานแล้วสีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับทุกคน เหลืองหอมน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดพริกแกงปลาหมึกใส่ถั่วฝักยาวนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ คุณต้อยก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ